อ่าพ่อค้าช่างแล้วครับอ้าวลูกใหญ่ๆแล้วครับ หนึ่งโลพอดีครับท่านผู้ชมครับ สองลูกนี้สองโลสองขีดนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ มาเที่ยวถนนคนเดินอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับนะครับมาเจอใส่น้อยหน่าครับโอ้ลูกใหญ่มากครับ พ่อค้าเขาอยู่ที่บ้านทุ่งกระเทียมตำบล ภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับดูลูกใหญ่ๆเลยครับโลละห้าสิบบาทครับ ครับเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับขอจับนะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มากครับ
ปลอดสารพิษนะครับ
อ๋อนี่ครับนี่เจ้าของสวนครับมาขายเองเลยครับวันนี้ก็มาขายที่
กิโลละห้าสิบบาทครับซุปกับนี้
ถนนคนเดินอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ครับก็จะมีตอน ทุกๆวันเสาร์นะครับ ตอนเย็นวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมก็มาแวะได้นะครับก็จะมี เกี่ยวกับอาหารแล้วก็ของใช้อาหารเครื่องดื่มมีนะครับ ผลไม้แบบ ที่ชาวสวนมาขายครับเหมือนคุณพี่ ก็มาขายเองนะครับนี่ครับ เป็นน้อยหน่าโลละห้าสิบบาทครับลูกโตๆเลยนะครับเจ้าของสวนมาขายเองนะครับท่านผู้ชมครับ พิกัดอยู่ที่บ้านทุ่งกระเทียมนะครับ เมื่อกี้พ่อค้ายังชวนไปเที่ยวสวนนะครับวันหลังผมจะได้ไป ไปรีวิวไปพาไปชมสวนของพ่อค้านะครับ ไม่เห็นน้อยหน่าลูกใหญ่ขนาดนี้มาเลยนะครับก็ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ถ้าได้ไปสวนของพ่อค้าก็จะ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับดูลูกใหญ่เอา เป็นที่น่าสนใจเลยครับน้อยหน่าลูกโตๆแบบนี้นะครับ เป็นพันธุ์อะไรพ่อค้าครับ
พันธุ์เพชรปากช่องครับ
เพชรปากช่องครับท่านผู้ชมครับโอ้ตัวนี้เป็นสุกจัดนะครับ สุกจัดเลยครับ
คือพ่อค้านะครับ
เพชรปากช่องครับท่านผู้ชมครับพันธุ์เพชรปากช่องลูกใหญ่มาครับ เอาพ่อค้าช่างลูกนี้ครับเดี๋ยวผมซื้อครับ เอาสุกๆแบบนี้เลยว่าว่าจะมีกี่ขีดนะครับนะครับเพชรปากช่องครับลูกนี้นะครับท่านผู้ชม เอาวางแล้วครับเอาว่าจะมีกี่ขีดกี่กิโลครับ นะครับหนึ่งกิโลนะครับเพชรปากช่องครับท่านผู้ชมน้อยหน่าเพชรปากช่อง ภูซางเราก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ พ่อค้าเอาวางเลยครับเดี๋ยวผมเอาลูกนี้ครับจองแล้วครับลูกนี้หนึ่งลูกหนึ่งกิโลนะครับ พ่อค้าใส่ถุงนะครับเอาวางเลยครับวางเลย วางตรงนี้ก่อนก็ได้ครับพ่อค้าปลูกกี่ต้นนะครับที่สวนครับ
สามสิบต้นครับ
สามสิบต้นนะครับ ขายทุกปีแล้วครับเนาะ
ขายทุกปีครับ
ได้อายุได้กี่กี่ปีแล้วครับ
หกปีแล้ว
หกปีครับ กี่ปีครับถึงจะได้ออกลูกครับ
สาม
สามปีนะครับท่านผู้ชม
ต้องเป็นกิ่งตอนนะครับ
อ๋อซื้อมาเป็นกิ่งตอนนะครับไม่ใช่เมล็ดนะครับเนาะ
ครับเพราะเมล็ดมันต้องใช้เวลานาน
อ๋อถ้า ถ้าปลูกด้วยเมล็ดก็จะใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้พ่อค้าบอกว่าใช้กิ่งตอนนะครับ
กิ่งเสียบ
กิ่งเสียบกิ่งตอนซื้อมากิ่งเท่าไหร่ครับต้นเท่าไหร่ครับพ่อค้าครับตอนที่ซื้อมาครั้งแรกครับ
ตอนข้างแรกปลาเขาซื้อซื้อก้าละร้อยสาวประมาณเนี้ย
โอ้ครับ ต้นกล้าต้นละร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชม
คนไปไก่เนาะ
อ๋อ ขนส่งไกลนะครับ
เพราะตอนนี้มันเหมือนมีไหนปลูก
อ๋อครับ ก็คงจะเป็นรายแรกของอำเภอภูซางนะครับลืมชื่อพันธุ์พันธุ์อะไรนะพ่อค้าผมลืม
เพชรปากช่อง
เพชรปากช่องครับ นะครับลูกนี้ผมจองแล้วนะครับ นะครับ เพชรปากช่องครับลูกใหญ่ๆลูกโตๆครับลูกนี้หนึ่งกิโลกรัมนะครับท่านผู้ชมครับพ่อค้าขายไม่แพงเลยนะครับ พ่อค้าขายอยู่ที่โลละ ห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมอยู่อำเภอเชียงคำอำเภอภูซางนะครับเข้าไปชมสวนของพ่อค้าได้นะครับ สวนพ่อค้าอยู่ที่บ้านทุ่งกระเทียมตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้เจ้าของสวนก็มาขายเองเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาให้ดูกันกว้างๆครับ นะครับก็เป็นถนนคนเดินของ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับผมมาตรงนี้ก็ มาแวะเดินดูนะครับ ก็มาเจอน้อยนา พันเพชรปากช่องเจ้าของสวนมาขายเองแล้วครับ ลูกใหญ่ลูกโตๆเลยครับ เจ้าของสวนมาขายเองเลยครับท่านผู้ชมก็มาแวะเที่ยวได้นะครับถนนคนเดินอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ จะมีตอนทุกๆวันเสาร์ตอนเย็นนะครับบ่ายสามโมงสี่โมงจนถึงสองทุ่มนะครับ ก็จะมีผลไม้มาขายแล้วก็มีอาหารนะครับเครื่องดื่ม เยอะแยะเลยนะครับเมื่อกี้ผมเดินดูนะครับ
แปรรูป
นะครับเพชรปากช่องครับลูกใหญ่ๆเลยนะครับ
แล้วก็ขาย
โอ้โหลูกนี้ก็ใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับลองจับดูนะครับ
ส่งไปขาย
ลูกนี้ผมลองชั่งดูนะครับ
ครับ
ลูกนี้ว่าจะถึงโลไหมครับ โอ้โหครับลูกนี้หนึ่งโลสองขีดครับเอากล้องซูมครับ นะครับหนึ่งโลสองขีดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหลูก โตๆลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบแข็งๆแบบนี้ก็
ประมาณสองถึงสามวันครับ
สองสามวันนะครับแต่แต่ถ้าเป็นลูก ลูกนี้
ลูกนี้พรุ่งนี้ทานได้เลยครับ
เย็นนี้ยัง <laughs> เย็นนี้ได้เหรอ
แข็งอยู่ครับต้องเป็นพรุ่งนี้
ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับดูนะครับผมกดให้ดูนะครับ นี่ครับ
เพราะด้านหลังจะแข็ง
นุ่มๆนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าหัวนุ่มก็ได้เนาะ ถ้าหัวนุ่มก็ได้ ครับ ลูกนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาสองลูกเลยนะครับลูกนี้อีกหนึ่งลูกนะครับ พ่อค้าชั่งสองลูกเป็นเท่าไหร่อ่ะ อ่ะครับชั่งดูสองลูกเอาลูกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับสองลูกนี้สองโลสองขีดนะครับท่านผู้ชมครับ เพชรปากช่องลูกโตๆลูกใหญ่มากครับ นะครับพ่อค้าใส่ถุงเลยครับ
เอาออกจากถุงนะครับ เวลาไปกลับไปบ้านแล้วคือออกจากถุงพลาสติก แล้วก็เอาไปใส่ในตู้กับข้าวไว้กระดาษนี่บ่ต้องเอาออกนะครับ
อ๋อเอาไปใส่ตู้เข้าไว้เฉยๆครับ
ครับอันผิวมันจะค้ำ
อ๋อ
เวลาโดนล้มผิวจะค้ำ
เอาเอาวางแบบนี้เฉยๆแล้วก็วางไว้ตู้เข้าเลยเหรอครับ
ไปตู้กับข้าวเดี๋ยวกับซุปครับเดี๋ยวกดมาวันต่อวันกันนิ่ม
อันนี้ประมาณประมาณสองวันนะครับ
ครับถ้าตัวนี้แข็งนี่ประมาณสองถึงสามวันครับ
นะครับก็มี เคล็ดลับดีๆนะครับท่านผู้ชมครับพ่อค้าบอกว่า ถ้าลูกยังไม่นิ่มนะครับ เมื่อไปถึงบ้านแล้วให้ออกจากถุงพลาสติกนะครับห่อไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ผิวมันจะได้บ่ค้ำ
อ๋อครับห่อไว้แบบนี้แล้วก็เอาไว้ที่ตู้กับข้าวเลย นี่ครับลูกนี้ผมก็อีกสองสามวันนะครับผมจะได้กินนะครับแต่ลูกนี้พรุ่งนี้นะครับ
ครับ
นะครับ ลูกที่ นิ่มๆนี้ครับลูกนี้ครับ
อันนี้ต้องห่อ
อันนี้ต้องห่อเมื่อไปถึงบ้านแล้วก็ห่อหนังสือพิมพ์ใส่ตู้กับข้าวเลยนะครับ อ๋อครับก็เป็น เคล็ดลับจากพ่อค้ามาบอกนะครับท่านผู้ชมที่ซื้อน้อยหน่าไปถ้าทำอย่างนี้ผิวผิวไม่ดำเนาะ
ครับผิวจะบะดำ
อ๋อก็เป็นเคล็ดลับนะครับเป็นเทคนิคนะครับ น้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่องครับ พ่อค้าก็อยู่บ้านทุ่งกระเทียมตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ มาขายเองเลยนะครับท่านผู้ชมจะไปซื้อที่สวนก็ได้เนาะ
ครับได้ครับ
ซื้อที่สวนก็ได้ไปเที่ยวชมสวนครับก็คงจะมีเจ้าเดียวแล้วครับของอำเภอภูซางครับที่ ปลูกน้อยหน่าลูกโตๆเพชรปากช่องครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมขอตั้งกล้องแป๊บนะครับเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนนะครับลูกค้ามาครับลูกค้ามาครับ เอาให้ลูกค้าซื้อก่อนครับ ขอผมวางก่อนก็ได้ครับอ้าวขอผมวางก่อนนะครับ เอาดูลูกนี้ครับที่ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกนี้เก้าขีดครับโอ้โหเกือบโลเหมือนกันนะครับ เอาสองลูกครับ สองลูกไม่เท่าไหร่ โอ้เกือบ เกือบสองโลครับสองลูกนี้ครับ
นี่แน่นอนโอเค โอเคสองโลครึ่งเนาะ
สองโลครึ่งครับ
เดินทางกลับไปบ้านนี่ออกจากถุงพลาสติกแต่กระดาษนี่ก็ต้องเอาออกนะครับ
นะครับ นะครับเคล็ดลับนะครับ เทคนิคครับ
โลละห้าสิบที่ไหน
โลละห้าสิบบาท
สองโลก็ร้อยเนาะเอามันเป็นสองโล
อันนี้มัน
สองโลครึ่งมันร้อยกว่าบาทแล้ว โทษโทษโทษ
<laughs> นะครับผมก็ได้ฮะสองลูกครับ สองลูกนั่นสองโล
อันนี้กลับบ้านทานได้เลยนะครับ
ดูดูดูหน่อยนะครับ
นิ่มครับมีความ
เออนิ่มๆแบบนี้
ความกิน
กินได้เลยนะครับเนาะ อืม
ร้อยสาม
พาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาดถนนคนเดินอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ก็พาท่านผู้ชมมารู้จักกับน้อยนาพันเพชรปากช่องที่เจ้าของสวนมาขายเอง เจ้าของสวนก็อยู่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับ